ก็คือเรื่องเล่าของชุดสครับสีแดงมันมีอยู่ว่า ไม่ต้องขนาดนั้นหรอก ก็คือทุกครั้งที่ใส่อ่ะ จะรู้สึกว่า โดนแบบโดนเรียกก็คือเยินแบบเยินมากๆ เยินที่แบบเคสประหลาดประหลาดก็จะเข้ามา แล้วมันเหมือนแบบ ด้วยความที่แบบมนุษย์มีพฤติกรรมการเรียนรู้ ก็เลยไม่กล้าใส่อีก เพราะว่าชอบมีคนพูดว่าสีแดงมันเยินเออ ขอบคุณค่ะ เพื่อนซื้อน้ำมาให้อวดนะอวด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  <laughs> ก็คือเยินของจริง ไม่รู้อย่าไปไม่จะไปโทษเสื้อสีแดงเลยเนาะแต่ว่า ก็คือมีเคสเจ็บหน้าอกตกใจนึกว่าเป็น STEMI แต่ว่าสรุปเป็น non STEMI ไม่พอผู้ป่วย บี พี drop ตั้งแต่ต้นเวรแล้ว ในอีก นึกไม่ออกแล้วเพราะตกใจ